มือสอง jk สวัสดีค่ะ รถสวยพร้อมใช้นะคะ กับรถ Honda CRV ปี ศูนย์สี่ นะคะ รถครอบครัวกว้างๆค่ะ เครื่อง สองพัน ซีซี นะคะ มี airbag ค่ะ ภายในเป็นเบาะหนัง กว้างขวางนะคะ มีตำหนิเล็กน้อยค่ะ กระจกไฟฟ้านะคะ มีบันไดข้าง ลงแม็กแล้ว รถบ้านพร้อมใช้ได้เลยค่ะ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น เอกสารเล่มมีครบนะคะ ราคาตัดเงินสดคันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ต่อรองหน้ารถได้ค่ะ เชื้อเพลิงเบนซินนะคะ รถอยู่ที่แถวบ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งนะคะ กว้างๆ เหมาะสำหรับทุกครอบครัวเลยนะคะ ใช้งานได้สะดวกขับขี่ได้ปกติ รถยนต์ปี ศูนย์สี่ เครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ สนใจทักคุยรายละเอียด อัปเดตสถานะนะคะ ติดต่อทักหาผู้ขายกันได้ ตามช่องทางการติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ